สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องฟุตบอลไทยทุกๆท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FD บอลไทย คลิปนี้เรามาพบกันหลังเกมในทุกๆสัปดาห์เช่นเคยหลังจากที่นักเตะไทยในต่างแดนนั้นได้โชว์ผลงานลงสนามกันไปทุกคน เรามาดูกันว่านักเตะสายเลือดไทยแต่ละคนนั้นมีผลงานเป็นอย่างไรกันบ้างก่อนที่จะไปรับชมได้ในคลิปเพื่อนๆอย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม เรามากันที่ทางฝั่งของลีกล่างของเยอรมันกับเจ้าไม้อาชิติพลคีรมกองหน้าดาวรุ่งทีมชาติไทยที่ค้าแข่งอยู่กับชวาเบนออสบวกทีมในลีกา4ของเยอรมันหรือว่าเลกิออนาลิกาจะเป็นเกมนัดที่ 26 ของฤดูกาลที่ทีมชวาเบนออสบวกนั้นของเจ้าไม้ต้องออกไปเยือนทีมจ่าฝูงอย่างชไวเฟิร์ต05โดยเกมนัดนี้นั้นเจ้าไม้ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงทางฝั่งซ้ายของทีมต่อเนื่องอีกหนึ่งเกมส่วน detail ในเกมนัดนี้นั้นเป็นทีมเยือนชวาเบนที่ทำได้ดีกว่าก่อนจะมาได้ประตูขึ้นนำในช่วงท้ายครึ่งแรกจากมาร์ค กราโดกี้ที่เปิดเข้าไปให้กับลูคัสแรมเซอร์วิ่งมาตวัดยิงที่เสาไกลเข้าไปในที่ 40 ก่อนจบครึ่งแรกที่สกอร์1-0 กลับมาเล่นกันต่อในครึ่งเวลาหลังยังเป็นทางฝั่งของชวาเบนที่ทำได้ดีกว่าและมาได้ประตูหนีห่างอีกลูกจากจังหวะเลี้ยงตะลุยไปสุดเส้นของมาโก้ไกรเซลก็จะตวัดเปิดมาให้กับเจ้าไม้โขกเข้าไปในนาทีที่ 72 ของเกมและนี่ก็เป็นสกอร์ที่ 5 ของเจ้าตัวที่ทำได้ในซีซั่นนี้แล้วก่อนจบเกมไปที่สกอร์นี้เป็นชวาเบนออสบวกบุกมาเอาชนะชวายเฟิร์ส05ด้วยสกอร์0-2 ซึ่งเจ้าไม้ในเกมนัดนี้นั้นได้โอกาสลงสนามเป็นตัวจริงก่อนถูกเปลี่ยนตัวออกไปช่วงท้ายเกมนาทีที่ 89 และมีส่วนร่วมกับการทำเกมรุกของทีมก่อนจะมายิง 1 ประตูและเป็นการยิง 2 นัดติดต่อกันช่วยให้ทีมนั้นเก็บเพิ่มได้ 3 คะแนนมีเพิ่มเป็น36คะแนนขึ้นมารั้งอยู่อันดับที่ 8 ของตารางคะแนนส่วนเกมในนัดถัดไปของทีมชวาเบนนั้นจะเป็นเกมนัดที่ 27 ของฤดูกาลที่ทีมชวาเบนนั้นจะต้องบุกไปเยือนกรอยเทอร์เฟือร์ทีม B ในวันเสาร์ที่ 29 มีนาคมเวลา 20 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย ต่อมาเรามาดูกันที่ลูกครึ่งที่กำลังโลดแล่นอยู่ในลีก 3 ของสเปนกับจูซุซับเบลศูนย์หน้าลูกครึ่งไทยอังกฤษที่โปรแกรมนัดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเป็นเกมดิวิชั่น 3 ของสเปนในกลุ่มที่ 2 เกมนัดที่ 29 ของฤดูกาลที่แอตเลติโกซานลูเกโนนั้นต้องออกไปเยือนลิควิทิโวกูเอลบาโดยเกมนัดนี้นั้นจูซุซับเบลกลับมาออกสตาร์ทเป็นตัวสำรองอีกครั้งหนึ่งโดยเทลในเกมคู่นี้นั้นค่อนข้างเงียบหลังทั้งสองฝั่งนั้นไม่สามารถเจาะประตูกันได้เลยทำให้จบเกม 90 นาทีไม่มีสกอร์และถึงแม้ในช่วงทดเจ็บจะมีจังหวะที่ยัสเซอร์เอลอาบาอุยกองกลางทีมเยือนมาโดนใบเหลือง 2 ใบช่วงนาทีที่ 90+1 และ 90+4 จนโดนไล่ออกจากสนามไปก็ตามแต่สุดท้ายก็มีสกอร์เกิดขึ้นจบเกมเสมอกันไป0-0 ส่วนทางด้านของจูดเบลได้โอกาสลงสนามในนาทีที่ 89 และไม่ได้มีส่วนร่วมกับเกมมากนักจากการได้ลงเล่นในช่วงทดเวลาบาดเจ็บเท่านั้นโดย 1 แต้มในเกมนัดนี้นั้นทำให้ทีมเก็บเพิ่มเป็น 31 คะแนนและขยับขึ้นมาอันดับที่ 19 ของตารางยังอยู่โซนตกชั้นตามเดิมส่วนโปรแกรมนัดถัดไปของทีมแอตเลติโกซานลูเกโนนั้นจะเป็นเกมดิวิชั่น 3 ของสเปนนัดที่ 30 ของฤดูกาลที่แอตเลติโกซานลูเกโนนั้นจะต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอาเตเกรา CF ในวันอาทิตย์ที่ 30 มีนาคมเวลา 22:30 น.ตามเวลาประเทศไทย จากที่เราพูดถึงนักเตะไทยทางฝั่งยุโรปกันไปแล้ว เรามาพูดถึงนักเตะที่เล่นอยู่ในทวีปเอเชียกันบ้าง เริ่มกันที่ทีมในญี่ปุ่นกันก่อน โดยมาเริ่มจากเจลีก1ที่มีเจอศักดิ์วงกรปีดีกรีทีมชาติไทยของบีจีปทุมยูไนเต็ดที่ย้ายไปเล่นอยู่กับเซโซโอซาก้าแบบยืมตัว โดยในสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นมีเกมในศึกลูวานคัพรอบแรก ที่จะต้องบุกไปเยือนคามาทามาเรซานุกิโดยเจ้าเทได้ออกสตาร์ทเป็นตัวสำรองในเกมนัดแรกของซีซั่น ดีเทลเกมนี้นั้นเป็นโซโอซาก้าขึ้นนำก่อนจากแอนเดรนเร่ จากนั้นซานุกิมาตีเสมอจากการทำของตัวเองของฮาทานากะ จากนั้นเซโซมายิง4ประตูรวดไล่จากราฟาเอลราเตา ลูคัสเฟรเดส วิกเตอร์บูเอโน และอูเอโจที่ซัดคนละ1ประตู ก่อนที่เจ้าเท่นั้นจะได้มีโอกาสลงสัมผัสเกมในทีที่ 85 ของเกม ซึ่งช่วงที่เขามีโอกาสถือว่ามีส่วนร่วมกับทีมค่อนข้างเยอะ โดยเฉพาะการสร้างสรรค์เกมทางฝั่งขวา และเกือบจะใส่สกอร์ให้กับทีมได้2ครั้ง แต่ยิงไปติดบล็อกเกมรับคู่แข่งทั้งหมดแบบน่าเสียดาย จบเกมเซโซโอซาก้านั้นบุกไปเอาชนะคามาทาเมซานุกิ1-5 ส่วนเกมเจลีก1นัดต่อไปนั้นของเซโซโอซาก้าเป็นเกมนัดที่ 7 ของฤดูกาลที่จะต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอุราวะเรดไดมอนด์ในวันศุกร์ที่ 28 มีนาคม เวลา 17 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย เรามาต่อกันที่เจลีก2กันบ้าง ทางด้านของเจ้าบุ๊กเอกฤทธิ์ปัญญาตัวรุกดีกรีทีมชาติไทย และบีจีปทุมยูไนเต็ดที่ย้ายไปแบบยืมตัวไปเล่นอยู่กับเอฮิเมะ FC โดยในสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นเป็นเกมเจลีก2นัดที่ 6 ของฤดูกาลที่ทีมเอฮิเมะต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของคอนเซซัปโปโรต้นสังกัดของเจ้าเช็คสุภยุทธสารชาติ ที่นัดนี้นั้นเจ้าตัวได้เดินทางมารับใช้ทีมชาติไทย ก็เลยทำให้ไม่มีชื่อในเกมนัดนี้ ส่วนทางฝั่งของเจ้าบุ๊กนั้นก็ไม่มีชื่อในทีมเช่นเดียวกัน หลังจากนัดที่แล้วเพิ่งประเดิมตัวจริงหนแรกของฤดูกาลไปหรือเทในเกมนัดนี้นั้นเป็นเอฮิเมะมาได้ประตูขึ้นนำเร็วจากคิมิยะโมริยามะนาทีที่ 9 แต่ทางด้านของซัปโปโรก็ไม่ยอมง่ายๆมาได้ประตูตามตีเสมอในช่วงท้ายครึ่งแรกจากอามาดูบากาโยโกนาทีที่ 36 ก่อนจบครึ่งแรกที่สกอร์ 1-1 กลับมาเล่นกันต่อในครึ่งเวลาหลังเป็นเกมที่สูสีผัดกันบุกเป็นช่วงๆก่อนที่ในช่วงท้ายเกมจะเป็นซัปโปโรที่ไม่ได้ประตูแซงขึ้นนำจากคิมกุนฮีนาทีที่ 82 ก่อนจะเป็นประตูชัยช่วยให้ทีมซัปโปโรนั้นบุกมาแซงเอาชนะเอฮิเมะ FC 1-2 โดย 3 คะแนนในเกมนี้ของซัปโปโรช่วยให้ทีมนั้นเก็บเพิ่มเป็น 6 คะแนน ขึ้นไปรั้งอยู่อันดับที่ 15 ของตาราง ส่วนทางฝั่งของเอฮิเมะนั้นก็ยังมีผลงานที่ย่ำแย่ ตอนนี้มีเพียงแค่คะแนนเดียวยังอยู่บ๊วยของตารางคะแนน และยังต้องหาชัยชนะนัดแรกของฤดูกาลกับทีมต่อไป ต่อมาเรามาต่อกันที่ในเกมกลางสัปดาห์กันบ้างเป็นเกมในศึกฟุตบอลลูวานคัพที่ทางคริสซัปโปโรและเอฮิเมะ FC มีโปรแกรมลงเตะกันทั้ง2ทีมเลย โดยเรามาเริ่มกันที่คริสซัปโปโรกันก่อนจะเป็นเกมที่ต้องเดินทางออกไปเยือนฟุกุชิมะยูไนเต็ดทีมท้ายตารางจากเจลีก3โดยเทในเกมคู่นี้นั้นเป็นทางฝั่งของทีมเยือนคริสซัปโปโร ขึ้นนำเร็วจากทาคุมะอาราโนะนาทีที่ 8 ก่อนจะหนีเพิ่มอีกสกอร์จากชิโดอิซึมะนาทีที่ 21 แต่เจ้าบ้านมาไล่ตามตีตื้นขึ้นมาเร็วจากเรียวมะอิชินาทีที่ 26 จบครึ่งแรกที่สกอร์1-2 กลับมาเล่นต่อในครึ่งเวลาหลังเจ้าบ้านมาตามตีเสมอได้เร็วจากโคตะโมรินาทีที่ 50 ทำให้คอนเซซัปโปโรทีมเยือนนั้นต้องเปลี่ยนตัวเพื่อหวังทำประตูขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งก่อนมาได้ไทกะนากาจิมะที่มายิงขึ้นนำให้กับซัปโปโรนาทีที่ 60 แต่เจ้าบ้านก็มาฮึดตามตีเสมอจากอุเอฮิจิ อุเอฮาตะนาทีที่ 74 ก็สุดท้ายจบเกมในเวลาปกติเสมอกันไปด้วยสกอร์3-3 ทำให้ต้องมาเล่นต่อเวลากันอีก 30 นาที และเป็นเจ้าบ้านอย่างฟุกุชิมะยูไนเต็ดมาได้ประตู 3 ประตูรวด จากทางด้านของคันตะโจโจนาทีที่ 91 ก่อนที่จะมาบวกอีก 1 ประตูจากอุเอฮิจิ อุเอฮาตะและมาได้ประตูปิดกล่องอีก 1 ประตูจากฮายาเตะโทมะนาทีที่ 111 จบเกมคริสซัปโปโรนั้นบุกมาแพ้ในช่วงต่อเวลาพิเศษให้กับฟุกุชิมะยูไนเต็ด6-3 มาต่อกันที่อีกคู่หนึ่งเป็นเกมที่เอฮิเมะ FC นั้นก็มีโปรแกรมลูวานคัพเช่นเดียวกันที่จะต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของบาบิสอากิตะโดยฐานะของเจ้าบุ๊กเอกฤทธิ์ปัญญานั้นในเกมนัดนี้ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงของทีมหลังไม่มีชื่อในเกมสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาโดยในเกมคู่นี้นั้นเป็นทางฝั่งของบาบิสทีมเยือนไม่ได้ประตูออกนำเร็วในช่วงท้ายครึ่งแรกจากโชตะซูซูกิที่ยิงไปตรงตัวผู้รักษาประตูแต่เจ้าตัวรับบอลพลาดหลุดซองเข้าประตูไปแบบเหลือเชื่อส่งให้ทางด้านของบาบิสอากิตะนั้นขึ้นนำไปก่อน0-1 โดยกลับมาเล่นกันต่อในครึ่งเวลาหลังเป็นทางฝั่งของทีมเยือนยังบุกกดดันได้มากกว่าโดยเฉพาะกับลูกเตะก่อนจะไม่ได้ประตูหนีห่างในช่วงท้ายครึ่งเวลาหลังจากจังหวะที่มาเซล ซาคาเลเซ่นั้นโหม่งเข้าประตูตัวเองไปนาทีที่ 82 ทำให้จบเกมนั้นเป็นอีเม FC เปิดบ้านแพ้ให้กับบาบิสอากิตะ0-2 โดยในส่วนของเจ้าบุ๊กในเกมนัดนี้นั้นได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงและลงช่วยทีมไปทั้งหมด 66 นาทีและมีส่วนร่วมกับทีมในเกมบุกบ้างโดยเฉพาะในการเล่นลูกนิ่งและลูก set play ให้กับทีมแต่ส่วนใหญ่ยังไม่มีจังหวะที่เด่นชัดออกมาโดยโปรแกรมนัดถัดไปของทั้งสองทีมนั้นทางฝั่งของซัปโปโรจะต้องกลับไปเล่นเกมในศึกเจลีก 2 โดยจะต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเวฟเรโกฟุในวันเสาร์ที่ 29 มีนาคม เวลา 12 นาฬิกาส่วนทางฝั่งของเอฮิเมะนั้นจะไปเกมในศึกเจลีก 2 เช่นเดียวกันโดยต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโออิตะทินิดะในวันอาทิตย์ที่ 30 มีนาคม เวลา 13 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย มาต่อกันที่ในศึกเจลีก 3 ที่นาราคับนั้นมี 2 นักเตะดาวรุ่งของบีจีปทุมยูไนเต็ดที่ส่งมาเล่นแบบยืมตัวอย่างธวัชชัยอิปโคนและชลพัฒน์บัวพันธ์โดยเกมแรกเป็นเกมลูวานคัพรอบแรกที่นาราคับนั้นต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ FC โตเกียวซึ่งทั้งสองคนไม่มีชื่อในเกมนัดนี้ส่วนในเกมนัดนี้นั้นเป็น FC โตเกียวไม่ได้ประตูชัยจากจุดโทษของอันไซนาทีที่ 90+7 ส่งให้นาราคับนั้นแพ้ FC โตเกียวไป0-1 กระเด็นร่วงตกรอบไปแบบน่าเสียดายและต่อมานาราคับมีเกมนัดที่ 6 ของฤดูกาลในศึกเจลีก 3 ที่นาราคับนั้นต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของคุรัสึเทสปากุนมะ โดยทั้งสองคนนั้นไม่มีชื่อในเกมนัดนี้ทั้งตัวจริงและตัวสำรองอย่างเช่นเคยโดยเทมในเกมนัดนี้นั้นเป็นทางฝั่งของเจ้าบ้านนาราคับขึ้นนำก่อนจากโชตะทาบุระนาทีที่ 14 แต่ทีมเยือนกุนมะก็มาตีเสมอได้ไวจากอาซุชิคาวาตะนาทีที่ 22 ก่อนจบครึ่งแรกที่สกอร์ 1-1 เกิดมาเล่นกันต่อในครึ่งเวลาหลังเป็นทางฝั่งของนาราคับเจ้าบ้านมาได้ประตูขึ้นนำอีกครั้งจากยูกิโอคาดะนาทีที่ 54 ก่อนในช่วงทดเวลาบาดเจ็บมาเป็นทางด้านของยูโตะคุริทาเกะที่หลุดเดี่ยวขึ้นมาตั้งแต่กลางสนามก่อนได้เลี้ยงเข้าไปซัดสวนประตูนาทีที่ 90+3 เป็นประตูปิดกล่องทำให้นาราคับนั้นเปิดบ้านเอาชนะคุซัตสึเทสปากุนมะ 3-1 โดย 3 คะแนนในเกมนัดนี้นั้นส่งผลให้นาราคับมีเพิ่มเป็น 11 คะแนนขึ้นไปรั้งอยู่อันดับที่ 4 ของตารางคะแนนตามหลังทีมอันดับ 1 อย่าง SC โอซาก้าอยู่ 2 คะแนนโดยโปรแกรมนัดถัดไปจะเป็นเกมเจลีก 3 นัดที่ 7 ของฤดูกาลที่นาราคับนั้นจะต้องออกไปเยือนทางด้านของวาเล่ฮาชิโนเฮะในวันอาทิตย์ที่ 30 มีนาคม เวลา 11 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย สุดท้ายเรามาพูดถึงทีมในระดับกึ่งอาชีพของญี่ปุ่น อย่างตีนาโมฮิรากาตะ ที่มี 2 นักเตะดาวรุ่งจาก BGPathumUnited อย่างทางด้านของทิติพัฒน์เอกอรันพงษ์และธนกิจละออไข โดยจะเป็นเกมในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเป็นเกมนัดที่ 3 ของลีกกึ่งอาชีพ JL League ที่ตีนาโมฮิรากาตะนั้นต้องเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของ Honda FC โดยเกมนัดนี้นั้นธนกิจละออไขมีชื่อเป็นตัวสำรองในเกมนัดนี้ แต่ไม่ถูกส่งลงสนามโดยในเกมนัดนี้นั้นเป็น Honda FC มายิงขึ้นนำ4ประตูรวดจากโคดามะเรออนนาทีที่ 11 โคชิโรชิบานะนาทีที่ 17 ยูกิโอกาซากินาทีที่ 28 และริวสุเกะไซโตะนาทีที่ 41 ก่อนในครึ่งหลังเจ้าบ้านตียโมจะไล่ตีตื้อขึ้นมาบ้านจากทาคุมิวากายะนาทีที่ 58 และนาโอกิอุเอโมโตะนาทีที่ 76 สุดท้ายได้ไม่ทัน จบเกมทีมฮิรากาตะเปิดบ้านแพ้ให้กับ Honda FC 2-4 โดยการพลาดแพ้ในเกมนัดนี้นะทำให้ทางด้านของตีนาโมนั้นยังมีเพียงแค่ 4 คะแนนรั้งอยู่อันดับที่ 10 ของตารางคะแนน โดยเกมนัดถัดไปของตียโมนั้นจะเป็นเกมนัดที่ 4 ของลีกกึ่งอาชีพ ที่ตีนาโมนั้นต้องออกไปเยือนมารุยาสึโอคาซากิ FC ในวันเสาร์ที่ 29 มีนาคม เวลา 11 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย และทั้งหมดนี้ก็คือหลังเกมของนักเตะไทยที่ไปค้าแข้งในต่างแดนประจำสุดสัปดาห์นี้นะครับผม ในสัปดาห์หน้าพวกเขานั้นจะมีผลงานเป็นอย่างไร สามารถติดตามกันได้ในคลิปหน้านะครับผม ถ้าเพื่อนๆอย่างไรก็สามารถพิมพ์บอกกันได้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมทีนี้เพื่อนๆก็อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดติดตาม เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ